สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อแท้ TRD นะคะ นี่ชุดนี้เป็นล้อมือสองสภาพสวยนะคะ มาพร้อมยางดันลอป265 50 20 นะคะ ปี 20 สวยๆค่ะ เปลี่ยนจากล้อเดิมมาเสริมหล่อนะคะ เป็นล้อแท้โตโยต้านะคะ TRD ขอบ 20 สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ เข้าดูสินค้าใหม่ๆในเพจร้านด้านล่างนะคะ ราคาของสินค้าแต่ละชุดนะคะ ปักหมุดไว้ในเพจร้านนะคะ เข้าดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ